ดื้อจนได้ดีสำรวจทุกมิติความดื้อของนนกุลชานนท์ผู้ชายที่เป็นความสบายใจของแอฟ ทักษอร นาทีนี้คงมีหลายคนกำลังร่วมรุ้นไปกับความรักของคู่รักต่างวัยนางเอกคนสวยแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ก่อนจะไปถึงเรื่องรักมารับรู้ทัศนคติในการทำงานของนักแสดงชายที่จริงจังและจริงใจกับวงการบันเทิงไทยมากที่สุดคนหนึ่งแห่งพุทธศักราชนี้เป็นอันดับแรกหากคุณเคยติดตามบทสัมภาษณ์ของนนกุลมาบ้างย่อมสัมผัสได้ถึง passion อันแรงกล้าต่ออาชีพนักแสดงของเขาที่ไม่เคยแผ่วลงแม้แต่น้อยและด้วยความหมั่นฝึกฝนและฝึกซ้อมดังกล่าวก็ไม่ต่างจากการเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจมาโดยตลอดนั่นคือการเป็นนักแสดงฮอลลีวูดซึ่งระหว่างเส้นทางที่นนกุลก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆนั้นเขาเริ่มเรียนรู้และเข้าใจหนทางที่จะเข้าใกล้ฝันนั้นแบบไม่มุทะลุเท่าเมื่อครั้งเยาว์วัยฝันอยากไปฮอลลีวูดยังคงอยู่แต่หนทางอาจเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อหลายปีก่อนอาจจะคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าที่นั่นดีไหมแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเลยทำให้รู้ว่าการจะไปถึงตรงนั้นไม่จำเป็นต้องไปตรงนั้นแค่อยู่ใน position ตัวเองให้ดีโอกาสก็อาจจะมาหาเราเองนนกุลยังย้ำต่อด้วยประโยคสั้นง่ายและได้ใจความว่าอยู่ให้ถูกที่ใช้โอกาสให้ถูกทาง มากไปกว่าความฝันส่วนตัวบนเส้นทางของการเป็นนักแสดงระดับโลกนนกุลขอแชร์อีกหนึ่งความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นคือความมุ่งมั่นในการเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ช่วยขับเคลื่อนวงการบันเทิงไทยให้ไปได้รับการยอมรับในระดับสากลตอนนี้มีอีกฝันที่เข้ามารุนแรงกว่าฝันเดิมคืออยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการบันเทิงไทยไปไกลกว่านี้เพราะปี 2019 ผมเห็นหนังของประเทศหนึ่งได้ออสการ์ Best Picture ฝันอยากไปฮอลลีวูดเลยฮวบไปเลย เรายังมีฝันอยู่นะแต่ในใจลึกๆรู้สึกว่านี่เป็นอะไรที่ยิ่งกว่านั้นเมื่อมันบอกภาพรวมของวงการถึงศักยภาพที่ทำให้ตลาดโลกยอมรับผลงานของประเทศคุณ ผมเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้หนังประเทศเราได้รับการยอมรับในระดับโลกนนกุลไม่ได้มีแค่ความตั้งใจดีเขาได้ลองแชร์นโยบายในการผลักดันศักยภาพของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่ตัวเองลองคิดคำนวณขึ้นคร่าวๆเพื่อวาดหวังว่าหากสามารถลงมือทำได้จริงคงจะดีเพื่อย้ำถึงความหลงใหลในอาชีพนักแสดง ซึ่งเป็นงานที่เขารักมากที่สุดและจะทำต่อไปเรื่อยๆเท่าที่สังขารจะอำนวย อาชีพนี้เป็นอาชีพแรกและอาชีพเดียวสำหรับผมณตอนนี้ที่ทำให้ผมเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นจากเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบเท่าไหร่ก่อนเข้าวงการจนทุกวันนี้ผมเริ่มมองภาพที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆแต่จะมีพลังอำนาจในการทำใหม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คนรอบตัวก็เชื่อมั่นในตัวผมมากขึ้นเพราะในวันแรกที่ผมบอกว่าจะไปฮอลลีวูดผมยังเป็นนักแสดงตัวเล็กๆแต่วันนี้พัฒนาขึ้นอยู่ในจุดที่ไกลจากเดิมมากขึ้นอาจจะไปไม่ถึงฮอลลีวูดแต่ฝันนั้นก็ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ ผมเป็นคนดื้อด้านผมเชื่อว่าตัวเองน่าจะมีศักยภาพพอที่จะไปถึงได้นนกุลย้ำทุกในคำพูดอย่างจริงจังและจริงใจในแบบของเขาแม้ในยามพูดถึงคนรักนนกุลก็ยังจริงใจในทุกถ้อยคำที่เขากลั่นกรองออกมาอย่างตั้งใจตลอดบทสนทนาซึ่งก็ราวกับจิ๊กซอว์ที่ประกอบเป็นภาพจนสมบูรณ์ เมื่อบางคำตอบของเขาต่อเนื่องจากเมื่อครั้งที่แอฟเคยเปิดหัวใจคุยกับแชร์ทูแชร์เมื่อครึ่งปีก่อนหน้านี้ วันที่พี่แอฟมาออกรายการผมรู้สึกดีใจมากๆที่คนที่เขาพูดถึงคือเรารู้สึกโชคดีที่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้เพราะทุกๆคำพูดที่พี่เขาพูดออกมาเป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกมาจากใจจริงและยังให้แรงบันดาลใจกับอีกหลายๆคนที่ผมเห็นในคอมเมนต์ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดอะไรแบบนี้แล้วพิเศษแบบที่พี่เขาพูดแค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆและเรารู้สึกโชคดีมากๆที่ได้รู้จักและได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขา ถ้าเราเลือกจะคุยและจริงจังกับคนคนนี้และยิ่งจะใช้สถานะแฟนด้วยบวกกับเราเป็นคนในอาชีพนี้เวลาเราใช้คำพูดใดๆทุกคนจะรู้หมดเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจปุ๊บแล้วต้องวางแผนสเต็ปต่อไปเลยว่าจะเอาอย่างไรต่อไปเพราะฉะนั้นจะมัวเล่นๆไม่ได้เพื่อเป็นการให้เกียรติพี่เขาด้วยเพื่อให้เท่ากับเกียรติที่ผมได้รับจากพี่เขามา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ